สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราครับผมปกติเราจะทำยำปลากระป๋องแบบ ปกติก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบชุลหุกก็จะมีเนี่ยพวกมะนาวเทียมน้ำปลาแล้วก็พริกป่นเนาะ แต่วันนี้เราไปเห็นสูตรในที่เขาทำมาเว้ยเขาทำยำปลากระป๋องแล้วก็ใส่ไข่ไปด้วยแต่ว่าจะไม่ใช่ผัดนะ ทำแบบเอาแค่ไข่ไป เออไปทำให้มันเหมือนเป็นไข่ข้นอะอยู่ในปลากระป๋องเลยอ่ะเดี๋ยวเราปรุงก่อนเนาะจริงๆถ้ามีพวกพริกป่นพวกอะไรเงี้ยได้นี่เราใส่หอมแดงไปแล้วเมื่อกี้นั่งซอยอยู่นี่เรื่องซอยเราถนัดอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคลุกๆก่อนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวตัววันนี้จะสุกไปเดี๋ยวเราก็ใส่ไข่ ก็ปรุงรสชาติเป็นยำปลากระป๋องแหละแล้วเดี๋ยวเอาไข่แล้วก็ฝาปิดแป๊บนึงนะปรุงแป๊บนึง จริงๆถ้ามีพวกมะนาวแท้พวกพริกพริกขี้หนูก็โอเคอ่ะ อ่า แป๊บนึงแป๊บนึงปิดไฟก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตัว หอมแดงมันจะสุกไง ปรุงเลยนะแป๊บนึงนะแล้วจะชอบนะ มีมะนาวแท้ก็ใส่มะนาวแท้ยำปลากระป๋องต้องเปรี้ยวๆหน่อย ป่นแล้วแต่ชอบนะ อ่ะเปิดไฟเนาะใส่น้ำปลาหน่อยนึงอ่ะครับ เสียงสองแม่ลูกนะอ่ะเราไม่ต้องคนให้เละนะจริงๆก็คลุกๆแบบนี้แป๊บนึง แล้วเดี๋ยวเราตอกไข่ใส่ไปแล้วก็ฝาปิดไว้เนาะที่เขาทำก็แบบนี้เลยแบบง่ายๆก็พริกป่นมะนาวเทียมก็ได้ที่อยู่มีอยู่ในบ้านเนาะแล้วก็ใส่น้ำปลาไป อ่ะเดี๋ยวเราไข่ใส่ไปปิด ไข่ไก่นะต่อไป อ่ะใส่ไปประมาณนี้ เดี๋ยวเอานี้คลุกๆเอานี้กลบไว้ก่อนแล้วก็ปิดฝาเนาะให้ไข่พอแบบ พอเสร็จตัวก็กินได้แหละแป๊บนึง นะปิดฝาไว้แป๊บนึง มันจะร้อนไหมมีความร้อนจากกระทะ ปิดไว้หน่อยนึงนะ อ่ะแค่นี้ปิดไฟเลย ให้มันความร้อนอยู่ในนี้แป๊บนึง อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ไม่ต้องทำให้สุกนะทำให้ประมาณนี้นะ อ่ะเว็บเข้าร้อนๆพร้อมเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนเนาะเดี๋ยวลงทีเดียวกลัวคลิปมันหายอีกนะเดี๋ยวเจอกันแป๊บนึง เอานี้เป็น อี พี หนึ่งเนาะดูน่ากินอ่ะ ต่อข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกัน แจ๋วอย่างนี้เป็นกับกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ได้นะ คั่วจอมขมังเวท <laughs> มาครับถึงเวลาอันสมควรขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับโอมจัมปุทะลุปัญญาโอมปัญญามหาจัมปุกิริมิธินกังในวังอิกะมิติปะสิทธิ
กินอะไรคะ
เมให้ตัวเราประสิทธิเตให้เพื่อนๆนี่เอาเลยนี่เอาไข่แบบ อ่ะมีกินเลยตักเลย
กินอะไรกับเลย
นี่ไข่ไข่รอบตัวอ่ะ โบไม่ชอบกินปลากระป๋องเนาะ เดี๋ยวก็เป็นคนหาสูตรมาเนาะ
นั่นเลย
หาสูตรมา
งงมาก
จะกินปลากระป๋อง
เสียงใครอ่ะ
เสียงใครล่ะก็เสียงพ่อกับแม่นี่ไง เสียงป๊ากับมีเนี่ย ไหนชิมดูรสชาติเป็นยังไงเราไม่ตักไข่ไปกินด้วยเหรอ
เดี๋ยวค่อยเก็บไว้กิน
กินได้ไงคะ
อ่ะอ่ะเก็บไปกินแล้ว
ได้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 
คือสูตรมันต้องกินกับไข่นัวๆไม่ใช่เหรอ
อืมดีจัง
ดีจัง
อร่อยไหม
กลัวหมด
อะไร
อร่อย
อร่อย
อะไรกลัวหมด
กลัวไข่หมด
ไข่รอบตัวไปเนี่ยเนี่ยคนละใบ
นั่นแหละ ไม่เหมือนกันเว้ย
นี่ใส่แค่สองใบนะเพราะว่าเนี่ยไข่มันเยอะไงจริงๆธรรมเช้าทอดไข่แต่ก็ยังไม่ได้กินหรอกให้น้ำโมกินไปแล้ว เนี่ยกินกับไข่นัวๆแบบนั้นอ่ะ
นะ
อ่ะ
อืม
รสชาติพอดีเหรอ
อร่อยอ่ะ
ยำปลาป๋องอร่อยไหม
เอา
อืมไข่เรื่องแบบ
ไข่เก่าอร่อย
อย่าเล่นอย่าเล่นเป็นไง
เยี่ยมเลยอ่ะ
ให้กี่คะแนน
สิบ
ขิงเผ็ด
ลองทำครั้งแรกเนาะ จริงๆถ้าถ้าเราไม่มีไข่ดาวนี่เราก็ว่าจะใส่ไข่สักสี่ใบอะเนาะ
อืม
มันนัวๆใช่ไหมมันตัดกันเหรอไหนลองหน่อยรสชาติเราก็ไม่รู้หรอก
อืมอืม
เพราะเราเป็นคนทำเนาะกลัวไข่หมดชอบตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่ไปนานนะแค่ใส่เอาให้แบบไข่มันดูสุกนิดนึงเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันครับ
อร่อยจัง เก๊ก
คือจริงๆอ่ะถ้าเครื่องครบก็จะมีพวกตะคงตะไคร้เนี่ยแต่นี่ก็มีหอมแดงนะก็ยังมีหอมแดงจริงๆก็จะมีผักชีแล้วก็มีพวก นั่นแหละตามยำอ่ะพวกตะไคร้พวกพริกขี้หนูนะอะไรเงี้ยแล้วก็บีบมะนาวสดๆมันก็คงจะดีแต่นี่มะนาวนี่ก็ใช้ได้เหรอ
ได้
ใช้ได้เหมือนกันเนาะอ่ะชิมฮะ ข้าวกันมื้อเช้าเพื่อน เนี่ยมื้อเช้าครับ จะกินวะกินได้วะ ป้อนอะไรให้มันอ่ะ
พวกปลาเนี่ย
ปลากระป๋องเลยเหรอ
อืม แต่แค่ปลานิดเดียวแบบ
เป็นไง
ไง
เนี่ยว่าแล้วกินน้ำ
ก็บอกแล้วว่ามันเผ็ดก็พูดอยู่ว่ามันเผ็ด
มันกินได้ยังไงก็บอกอยู่ว่ามันของผู้ใหญ่เขาอยากจะกิน
ให้รู้ไงว่า
อุ่น
เอาอีกไหมกินได้ไหมสรุปว่ากินได้ไหมกินได้ไหม
อะไร
กินได้ไหม
ยิงได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวตะโกนใส่พ่อแม่เหรอตอนแรกบอกกินได้นี่เป็นไงไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่เป็นไงล่ะเป็นไง เนี่ยเผ็ดเผ็ด
อย่ากระโดด
อ่ะกินกิน เขากินข้าวกันอยู่มึงจะกระโดดทำไมวะฮะ ใส่แย่อ่ะกินนมนอนไปมึงอ่ะมึงไม่ได้ไปหรอกข้างนอกบอกเลย
ไปกินนมนอนไป
อยากจะไปข้างนอกอ่ะ
อืม
นิสัยแบบนี้ไม่ต้องพาไปไหนหรอกนี่มีไข่ด้วยมีอ่ะ ข้าวร้อนๆเลย กินจริงจังอ่ะ สวัสดีครับ ก็เราประยุกต์เอาได้ทำตามอุปกรณ์ที่เรามีนี่แหละ ปกติเวลาอยากกินอ่ะก็เอาพริกป่นใส่มะนาวใส่นะเอาน้ำปลาใส่แค่นี้ก็โอเคแล้วแต่นี่เราใส่หอมแดงด้วยมีหอมแดงเหลืออยู่หน่อย อืม ครบรสเฉย เปรี้ยวเค็มเผ็ดมาเค็มนิดนึง เปรี้ยวเค็มเผ็ด ทอดปลากระป๋องแล้วก็ได้กลิ่นหอมแดงแล้วก็ได้ความนัวจากไข่ อืม เฮ้ยดีว่ะไข่ดาวเรา คือแบบ คือมันแบบเป็นอาหารเช้าได้เลยเนาะเหมือนมีไข่ด้วยเลยเนาะกินแบบ
ไข่
อืมแซ่บอ่ะ
แค่เผ็ด
ชอบตรงชอบตรงที่กลัวไข่หมดเลยแหละนะ ไข่ดาวนี่ไง
ไข่ดาว
แต่มันก็คนละรสชาติกันจริงเนาะไข่มันมีความเผ็ดเธอก็เอาไข่ดาวใส่ลงไปเลยแหละเนี่ยไข่ดาวแล้ว มันก็คนละ feel กันจริง มาเพื่อนๆลองทำดูปลากระป๋องก็เมื่อกี้ไม่ค่อยเต็มกระป๋องเท่าไหร่หรอกประมาณสองกระป๋องถ้ากระป๋องใหญ่ก็กระป๋องนึงนี้ ก็แบบนี้ฮะอ่า อื ไปหาข้าวกินด้วยนะครับผม กับข้าวทำกินเองอร่อยกว่าอยู่แล้วไม่ต้องไปว่าคนอื่นเขาด้วยกินตามตามรสชาติของเรา อืม เดี๋ยววันหลัง ลองเอาแบบ เครื่องครบๆเลย นี่โอเคนะ ไปไปมาๆชอบช้อนนี้ว่ะ มันแบบเป็นช้อนสั้นที่ที่ด้ามยาวเห็นปะ กินข้าวอร่อยดี อืม นี่ขอชอบไข่สุกๆอืม ดี อ่า มันก็ดีนะมันเหมือนทำให้ปลากระป๋องสุกด้วยเนาะ คำใหญ่ๆ อือหือ อย่างจริงนะถ้าเวลากินพวกเครื่องเต็มๆแบบมันจะสดชื่นเนี่ยพวกสมุนไพรอ่ะเราชอบกิน พอนี้มันใหญ่เลยใจดูดิ อืม อ่ะเป็นไงเมนูนี้ผ่านไหม กี่คะแนนนะ สิบโอเคครับเพื่อนๆอยากกินลองทำดูเนาะ ปรุงตามรสชาติที่เราชอบแหละจริงถ้ามีพวกต้นหอมแบบทีตะไคร้แต่หอมแดงเราใส่นะแล้วก็ นี่ที่หนูนะ มะนาวนะก็ทำตามที่เรามีแล้วกันเนาะ โอเคไปละสบายสบายเราบ๊ายบาย เอาบ๊ายบายด้วย บายทางนี้
แล้วอย่างนี้ บ๊ายบายกดติดน้ำพรุ่งนี้
โอเค อืม ไปแล้วครับหาอะไรทานกันด้วยนะ Have a nice day ครับผมขอให้วันที่ดีสำหรับทุกคน มื้อเช้าง่ายๆแบบนี้แหละ ปกติก็ชอบกินไข่ดาวอยู่แล้วนะ แล้วแบบนี้มันก็ได้แบบเหมือนกินกับไข่ลวกเลยนะอร่อยดีเนาะโล ทำใหญ่หนึ่ง อืม ลองดูไปละ เป็นคนดีรักษาความดีแล้วคนดีจะรักษาความดีเช่นเดียวกันครับผม ขับรถขับราขอคาดเข็มขัดนิรภัยขับมอเตอร์ไซค์ขอใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ อุบัติเหตุ อืม
ไป
เราวิ่งเข้าหลังทำไมวะ อุบัติเหตุใกล้ไกล มันไม่เคยเตือนนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้บ๊ายบายไปละ